One, two, three, come on!
Come on, come on.
เพิ่นครึ่งหนึ่งคันเพิ่นเคี่ยวเฮ็ด อีโก้ที่เพิ่นเบิดแล้วเพิ่นก็คือว่าซ่าแท้ๆ เมื่อวันอาทิตย์หนึ่ง5 หา 7 วันว่าซะอันนี้มันกลายแล้วติบ่ตั้งแต่มื้อโอน อันนี้มันจากเอี้ยวดีเนาะ นี่ได้โปรซีอันนี้นะ
แบตคือว่าเบิดไวแต่ว่าแบตโทรศัพท์เสื่อมแน่นอนเจ้า ก็ได้เป็นหยัง
โคตรเสื่อมแล้วโทรศัพท์มันยังเริ่มเสื่อม <laughs> สากหลัง อันนี้ก็จะเป็นน้ำส่งใบอันนี้มาให้เว้ย
พาพี่น้องอันนั้น
ไปกินข้าวสินี่นอน
เพื่อนๆ Facebook เที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์
เฝอยังว่ามันกินอีหยัง
เฟอใส่กูแต่ เฟอแซ่บอ่ะ
แล้วเฝอแซ่บอืม
เฟอแซ่บใส่ลม
อืม
เออบ่ติดนี่เนาะ เออ
อนุสาวรีย์เนี่ยเขาย้ายไปนั่น
เขาย้ายไปห้านั้น
เขาย้ายไปสวนอาหาร
โคตรเย็นเอเราโคตรเย็นเลยเบอร์2ยังเย็นอยู่ใช่ปะ
เขา สอนเขาพัฒนาเพิ่มเติมไหมนี่เขาเฮ็ดหยัง
เอาบัดนี้อยู่ไสนี่ อนุสาวรีย์
ก็เจ้าเฮ็ดหยังมันบ่ได้ว่าตัวมันโปกๆเปื้อนๆนี่
ฮะ
เฮ็ดได้นะแต่เขา
ตาบมันอิหยังบ่ได้แบบธรรมดา
บ่เฮ็ด
บ่จังซี่เนาะมันต้องงามหั้นน่ะ มันต้องบ่หมอง
อืมก็ต้องบ่ละว่าต้องได้ปัดขอบพื้นอีหยัง
เออหั้นแหละ มันเป็นจุดที่ว่าต่างประเทศเขามาจุดที่ว่าคนต้องมาถ่ายรูปอะนะ
ไม่อยากลิ้นกับแม่ ก็บ่ต้องลิ้น
บ่ได้ต่างประเทศเขาเห็นมาในความเก่าของมันก็มี
ก็ยังว่าบ่ได้ตั้งใจหาสิทายาให้
คันมาในความใหม่เขาก็บ่มาอีก
ไปที่บ้านเขาอะนะ
คันใหม่บ้านเขาบ่อึดเนาะเขาสิมาหยัง
มันใหม่คือหอไอเฟลเขาก็ยังบ่เปื้อนตั่วยังบ่อันเก่า เขาก็ยังเฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้านงามเลยอยู่
ตัวนั้นก็ส่วนของไอเฟลข้อยว่าอันนี้ส่วนบ้านเรา เขามาเบิ่งปูนแบบดำๆจั่งซี้ <laughs> เขาบ่เคยเห็น แบบของไอเฟลเขาเห็นแล้ว
ละเมื่อยกับยาดมยาหม่องอีนี่เนาะ ปานเฒ่านะมึงเนาะขึ้นรถต้องดม
ซ้อมไว้เด้อจักหน่อยก็เฒ่า
วินหัว
กรุงศรีมันนี่ลาว ไปหาเจ้าก็เฟอแซ่บบ่
อืม มันบ่มีหมูมีไก่งัวก็จะเป็นกินงัวไปก่อนเลย เข้า บนก็หลายจอกนะ
เพราะวอนมาผัวมันคนไทย
<laughs> ไทยปักเซ
อันใด
ไอ้ปักเซตัวเขาก็หัวเออไม่ได้เนาะก็ลืมไปว่ามันผัวที่ปักเซ
อันใดก็เขาว่าตัวเองเป็นคนไทย
เออพี่น้อง เราว่าข่อยผัวข่อยเป็นคนไทย
เอ้ยยายใส่ก็บ่บอกมากินเจ้าขี้
ไปทางใดกันเขาก็ว่าเป็นคนไทย
มึงเบิ่งเฮือนใส่ลมในอีนวลออกจอกมึงเบิ่งแหมเขาซื้อไปไหนนะ
เขาเฮ็ดหยังแล้วอ่ะ
นี่เด้ทางเข้านี่เด้
เฮ้ยแต่ทางเข้าดีว่ะ
นี่แหละเขาซื้อไปนี่
ปาด
ซ้ำว่าบ่มีเนี่ยออกจอกแม่นบ่
เออเขาได้ทางในนำเด้
โอ้นี่เด้สูตรหลายไว้อยู่นี่นะ
เออเขาได้ทางในอยู่
เออมา
ศูนย์
แล้ว
นี่ๆๆๆมาซื้อสูตรนำแม่ใหญ่นี่
กวดกาเทคนิคพาหนะ BMS
บัดนั้นน่ะนี่เด้
โอ้
เฮือนอีเปิ้ลก็ได้ขาย
สูตร แม่
นี่ตัวเขาเบิ่งนี่ตัว
เออขายให้เราหั่นติบ่ขายให้
บ้านพังนี่ตามอยู่ไสซั่นน่ะ
ข้างหลังอะดิ ข้างหลังเฮือน
โอ้มันอยู่ด้านหลังเลยเนาะ
เหลือแต่บ้านพักนะยังต้องบ่ได้หั่นเพิ่นจะได้2 ล้าน
แทนที่เพิ่นสิขายเนาะอีเนาะ
เพิ่นจะได้2ล้าน
เวอร์
สูตรสีม่วงก็มีอันนี้
ไผสิเอาเพิ่นนี่เนาะ
สูตร สีฟ้าก็มี นำแม่ใหญ่เวียดนี่นะ
ก็เวอร์ว่า
เราก็ยังขายคือเก่าเนาะ อีนายเวียดนี่
อันนั้นตัวหั่น นี่ต้องการขายเงินอันนี้คือสิอยากได้เพลงที่วันนี้เนาะอีเนาะ
ใส่
ธรรมดาฮ้านบักตู้มาเซาตัวฮ้านตัวนี้
บ่ฮ้านพี่น้องเมียมันเขาซื้อแล้วบ่ได้เช่า เขาซื้อเอาต่อนำอันพวกแม่อีหล่านะอันอีนายเวียดนี่หั่น
เห็นบ่
เป็นแล้วเป็นพี่น้องกับเมียบักโต้
อืม
แต่ของเฮือนเราเองแล้ว
สบายดีทุกท่านข้าพเจ้าต้องใช้ปีศาจเป็นเมืองลาว ตอนนี้พากันมาที่ อันนั้นคืออินโดไชน่าทาวเวอร์วะอยู่ธนาคารอินโดไชน่า ของนครหลวงเวียงจันทน์ เนาะ
แต่ไม่ได้ว่า150,000คือ
<laughs> อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์รถหลายขนาดเลย เนาะเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ทุกท่านเห็นเนาะการเดินทางในการภารกิจในการเฮ็ดเวียกมื้อนี้ มา คุยงานกับธนาคาร
ให้เอ้ยไปหาเจ้าอยู่บ่พี่ที่เจ้าไปได้แล้วเจ้า
ไปเรียบร้อยแล้ว นี่ บ่ลึกมือบ่ครับ
เหยียบอันนี้ลูกบ่เกือบไปเหยียบ
เขามีคนเปิดปิดให้มันธรรมดา
เธอแล้วคุณบ่เปิดปีนี้ค่อยแล้วบ่เปิดให้เจ้า
เนาะเขาเบิ่งหน้าต่างกัน
โอ้ใครเนี่ยเซ็นอยู่อั่นบ้านคุมหินได้กูย่านแต่สายลมมันรถติดแล้วก็ย่านแต่เขาบ่เซ็นให้อีกหั้นนะ
ฮะ
กูย่านแต่บ้านสายลมหันบ่เซ็นให้อีก ใครแต่อันธนาคารหันเซ็นบ้านขุมหินก็ได้สินะ
บักท็อปโทรศัพท์กูนี่มึงเป็นจังไดวะกูสิทุบหัวมึงแตกซะบ่นี่กูหึนให้กับมึงนี่
เพิ่นแล่นไปหาเอิ้นไปนั่งนำก็แล่นกลับคืน
พูดนะข่อยเจ็บหัวเจ็บประสาทอยู่นำไผก็อยู่บ่ได้
รถคันนี้เพชรหลายเนาะเลารวยอีหลีเจ้าของรถ
รถไฟเดมาติดเองหว่า
เออคันไฟเดติดก็ไฟเดรวยเนาะไผก็ตามมันเป็นเจ้าของรถนี่ แต่ว่ากล้องมันแบบพิกเซลมันบ่อยากดีปานใดเนาะกล้องตัวนี้
อยู่พื้นพุ่นไผสิไปเห็นรถ
ผู้ใดบุโทรหากูโทรศัพท์ก็บ่ได้
ความละเอียดของพิกเซล
ซื้อโทรศัพท์ธรรมดานวล
ซื้อพวกกูไปญาติไปใช้
โทรศัพท์มันบ่มีซะ
มีอย่างหน่วยหนึ่งเอาไว้เล่นอินเทอร์เน็ต
มีผัวยากจั่งซี้แหละสบายแต่ตัวเองบ่มีผัว
มาเฮากินข้าวซะนวลหิวข้าวไง
เนี่ยน่ารำคาญ เลย ใจ
แล้วกินข้าวใส่
จ้ะ
หากินข้าวหิวข้าว
กิน บักนิ่ม
ท้องก็ฮ้องโกกากโกกากเลย
อยากสอบพิซซ่า
โอ้ยบ่พิซซ่าบ่กินบ่มัก
กินเฟอแซ่บๆบ่กินได้เฟอ
อือนั่นแหละกินอยู่ไส
จะไหลมันน้ำต้มงัวติ นี่กินเฟอแซ่บอันนั่น แถบสายลมอ่ะนะ เออเคยกิน
หมูกูเคยเห็นก็เคยมีหมูมีไก่นำตัวเพื่ออ่านเปิดเซฟมัน
แต่สิบ่มีบ่ ไม่หยัง กินพิซซ่าเออสิพาไปกิน
พิซซ่าเขาซื้อให้มันบ่ไหวบ่มักกิน
กว้างดีเนาะรถอันนี้เนาะ
อยู่ห้างมีแต่พิซซ่าขายสิวะ ซื้อว่าเขาต้องจ่ายเพิ่มอีก350,000เนาะ
อืม
บัดที่เฮ็ดออก
ขี้โซ่นะ ขี้โซ่นะพวกนี้นะกูรำคาญซ้ำกูอยากให้ซ้ำกวนคนอื่นเน่นมาซื้อนี่
อืม
ธรรมดาเหลือหลายบ่เหลือหลายมันก็บ่เกี่ยวมันเรื่องของข่อยข่อยเจรจากับเจ้าว่านั่นเท่านั้นแล้ว
เออมันเงินเขา
เหลือหลายเหลือน้อยใส่
คนไซอยู่ไสวะ
โอ้อีอันนี้
คนปากเซเนาะ
บ่นะทางเฮาสิไปนะมันมีแถวนี้บ่นี่นะ
ผู้ใหญ่ตำรวจยังสู้แอว
อยู่หน้าเรา
พิซซ่าก็บ่ซั่นน่ะก็ไปกิน
ขอถ่าย
หน้าเราพลาซ่าสิวะ
พิซซ่าอยู่วัฒนธรรมเออน่ะละอันนั้นก็ได้
เขามาสู่
มันไปได้บ่ว่าทางนี้เฮามาผิดว่าอีนวล
เซ็นเตอร์พอยต์ เดี๋ยวครัวมันก็ได้เนาะ
บ่นะเขาขี่ลงมา ไปกินอยู่นะไกลเฮาพ่นสีนวลพ่นไซพุ่นพุ่นหว่าอยู่ทางพุ่นหว่า
ตลาดเช้า
เอออีนี่มึงถึงเลขมึงยังบ่ได้เลี้ยงเนาะอีนี่
อันนี้ตลาดเช้า
เลี้ยงผีบ้าไม่อย่างไส้หนี่เลขเขายังบ่เบิด
อันนั้นก็เรื่องมึงดอกใส่นี่เงินเฮงเนาะอีนี่
เฮงเขาลบออโต้โลด ยังบ่พอซ้ำ
ธนาคารออสเตรเลีย
ยังไม่ติดลบ เท่าไหร่300,000
and New Zealand นิวซีแลนด์
ผมบ่ซื้อโตอีกเนี่ย ไปเบิดนำเลขไปตู้ใส่แท้ใส่ว่าเลขอัน หวยกับเลขอันนั้นอีก
แล้วเหล็กงูเหลือมบ่สนใจมันเนาะ
เลขรถอีก เลขรถก็ใส่เลขนกนกงางอีกเลขป่าน้อยอีกอุ้ยหามเลย
อันเด้ โซลูโตนี่แต่ที่ว่าเข้าไปทางในมันมีจอแบบนี้ครบหมดเลยแบบนี้นะ
อืม ต้องออกมาติสูโตนี่
โซลูโต
เหยียบตีนเหยียบแม่บอกให้ปลดเกิบลูก
น้อยคือลีโอเนาะ
ก็แบบ
เกิบลูกให้ปลด
เดียวกันกับตัวสีแดงเห็นมือมาแหละเดียวกันโซลูโต
เออน้อยคือลีโอเนาะค่ะ
แต่มันมีกล่องหลังได้เห็นบ่
แคมรี่บ่ใหญ่ส่ำเฮาอะหรือว่าใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าแล้วเนาะอันนี้นั่นกล่องหลังมันมีกล่องหลัง โซลูโต
บ่งามเนาะเฮ็ดหยังเขาหิวข้าวให้หิว
บอกไปอย่างต้องแกล้ง นิสัยบ่ดี เธอเดียวแหละเขาจะมา
ผูกขาไว้โลดมื้อหน้าว่าตอนสิมาตออกจากเรือนบ่ให้มานำ โอ้ พวงมาลัยสี
อันนี้มันต้องเฮ็ดกรงเหล็กเฮ็ดเป็นแบบกรงกันขโมยใส่หน้าหลังไว้ลูกมันออกได้นะล็อกไว้โลด
พวงมาลัย สีชมพูมีมงกุฎเพชรอีก
ประตูมันเปิดเอาเองได้ต้องใส่กรงซั้นเมี้ยน
ยังมันถึงเสาร์อาทิตย์อีกเขาก็เมื่อยที่เขาบ่อยากเบิ่งหัวเพิ่น
คืออันนั้น เด็กน้อยเนาะมันม่วนไปเลยเนาะ
อืมเบ้อมันตามประสาเด็กน้อยแหล้วมันก็อยากไปอยากเห็นอยากย่างอยากเลาะอิหยังมันหั้นแหละ
ม่วนไปเลย
แต่ไอ้ผู้ใหญ่ที่เมื่อยที่นำ
ผู้ใหญ่ที่ย่างบ่ไหวนำเนาะ ย่างบ่ไหวนำ
ถ้ามันย่างได้หนึ่งสองเทื่อใครที่มันเอาเบิดมือมันก็บ่ไหวตัวนั้นมันเมื่อย ให้ละ
บ่กินบ่พิซซ่าน่ะ
ให้
ข้างในสิบ่ได้กินเนาะ ไปกินพิษไว้มันนะมัน มีมาม่าได้พิษไว้
อันนี้สิได้ไปถ่ายรูปพิซซ่าร้านพิซซ่าอีกนะ
บ่ถ่ายดอก
ข้อ
เราซื้อรถเรามาแต่งใหม่ทีหลังติตัวนี้
จริง
อันนี้มันแต่งเพิ่ม เพราะว่าคันมีกาตัวนี้มันแต่งเพิ่ม ซื้อมาหารเดียวกัน
รถเราเดือนหนึ่งก็3.9 ล้าน ก็4 ล้านแล้ว
ก็พุ่นแหละ
ก็สิขายพวกรถตู้เดือนหนึ่ง6 ล้านปลาย
อันใดที่มันยากตัดออกไปหมดบ่ต้องหยังมากมายเมื่อคืนนี้ก็ เว้ากับอันนั้นไอ้สิน
แหมมีเงินคันมีเงินซื้อยามใดก็ได้บ่อึดบ่อยากขอแต่มีเงิน
บ่จำเป็นดอก ตัดแข้งตัดขาไว้อันนั้น แขนมันงอกจั่งซี้ต้องตัดแขนไว้รักษาชีวิตพอ สร้างใหม่เราบ่แม่นสิไปเดือดร้อนปานนั้นมันสิคิด เดือดร้อนปานนั้น
รถป้ายรถใส่ป้ายสีเหลืองต้องบ่งามเนาะคนเรามักไว้
ตัวใด
พวกรถนี่นะ
ก็เอาออก
บ่แบบเขาเคยขี่ป้ายขาวแบบคนว่ามันงามก่อนได้
เออคันไปไทยเขาก็ว่าแท็กซี่หั้นแหละ
บ่แบบขี่ป้ายเหลืองว่าต้องบ่งามเหลียว
เพราะว่าป้ายเหลืองหั้นอยู่ไทยคือเป็นรถโดยสาร
เออหั้นแหละบ่เหลียวเบิ่งรถคันใดใส่ป้ายเหลืองข้อยก็ว่าบ่งามเว้ยสำหรับข้อยก็บ่มักเว้ยคือจั่งซี้เห็นบ่
ธนาคารกรุงเทพ ตึกเก่านี่เนาะกรุงเทพเนาะ
มาด้างใส่ป้ายเหลืองสิว่าบ่งาม เออตึกของฝรั่ง แถวธาตุดำเป็นแถวฝรั่งอยู่และตึกฝรั่งเต็ม
มันนี่ถ้านี่เซ็นเตอร์พอยต์นี่เนาะแต่เนาะ
เซ็นเตอร์พอยต์อยู่เทิงสิ
เออก็นี่แหละเขากำลังไป ก็เขียดออบนี่แหละคือเซ็นเตอร์พอยต์ทั้งหมด
ดินแถวนี้ก็ต้องบ่ได้ <laughs> ต้องยาก
บิ๊กซี่โอ้ยบิ๊กซี่มินิบิ๊กซี่มาแข่งเซเว่นเจ้าหน่อยก็เซเว่นเขาอีกมึงเบิ่งสิแข่งกันแบบใดหันหน้าใส่กันบ่ผู้ใดสิคักกว่ากัน เขาก็แบบบารมีไผบารมีมันเนาะ
ใช่ว่าอีนวลอยู่ในอันนี้เลยว่ะ
เบิ่งซ้ายมือนี่
ลาปราสา
บ่เคยมากินจักเทื่อบ่มักเนาะ เข้านี่จ้ะ
หอวัฒนธรรมไหมวะ
เข้านี่ว่านวล
อืม
ค่อยว่าอยู่ทางเข้าคือแคบแท้เนี่ยค่อยสิขึ้นอันนี้เข้า
ปราสาทอยู่ในหอวัฒนธรรม
ก็เลยบอกเขาว่าทางเข้าคือมันแคบแท้ว่ะ จากนั้นว่ะ
หาฟังกีบ
ใส่ใช่ไหมเกือบฮอดเลยได้
อยู่เมืองลาวอยู่เมืองลาวนี่ใส่แต่เงินกีบเด้ อยู่เมืองลาวใส่แต่เงินกีบเด้
เงินบาทก็เริ่มตัวดอก
นี่
จอดเสียมันคือแบบจอดสลับซับซ้อนกันแท้
มันมาอยู่ตั้งขางหอวัฒนธรรมเนาะ หอวัฒนธรรมนครหลวงเวียงจันทน์
ไปให้มันแล้วมัน
มึงไปบ่ห้องหมอท็อปไปบ่
ตามนี้
โคตรรำคาญเหนื่อยถิ่มมึงปะไปนี่ก็เหนื่อยกว่า
ให้ลงลงลงบ่ให้ไปกินพิซซ่าไป ให้มันก็ก่อนมันให้ ไปลงมาลงมา
อันนี้คือหอวัฒนธรรมเนาะอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ เฮามาหอวัฒนธรรมนี่มาสัง มา Texas Chicken เนาะเป็นร้านพิซซ่า ร้านพิซซ่าเดี๋ยวพากันเข้าไป พิซซ่ามี Delivery พิซซ่าได้นี่ พิซซ่าฮัท กุ้งเต้นระบำโอ้เป็นตะม่วนเลยเว้ย ฟังชื่อเซเว่นเซนก็มี มา เบิ่งเฮา สิแหม บริการส่งถึงที่ ใช่ มีหยังแหน่ QR code นี่มีเมนูมาแล้ว มีเมนูเลือกเมนูเบิ่ง
มีอีกด้วย
มีเงินโปรดซื้อผัดแหนแหกผักกาด
ຊື້ถาดใหญ่แถมถาดกลางนวล ถาดเท่าไหร่ละบัดนี้ กินทุกอย่างกินฟรี
ຫ້ອງນ້ຳໃສ່ຢາກເຂົ້າແຕ່ຫ້ອງນ້ຳເວີຍ.
แล้วต้องกินพิซซ่าผัดขี้เมา ข้าวกับไก่ค่ะ
ບໍ່ນະ ເອົາພິ ຊຊາແລ້ວກໍເປັບຊີແລ້ວກໍແລ້ວຕິບໍ່
สเต็ก พิซซ่ากัน
ພິຊຊາເປັບຊີແລ້ວກໍມີຊັ້ນເທິງອີກພ້ອມເດ້ ມີອາຫານເປັນຮ້ານອາຫານ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນ toilet ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ.
ຕົ້ນຕຳລັບ. ອັນນີ້ມັນເປັນຄືຊາລາມີນະ ມັນຕົວນີ້ບໍ່?
แม่นกูบอกเออคล้ายๆมีอันนี้
ແມ່ນບໍ່? ມັນບໍ່ ມີຕີລັບ.
เอาตัวนี้มันก็ได้มันคล้ายๆกัน
ເອີ ໂອເຄ.
แล้วก็ห่อหน้านี่เนาะ
ໂອເຄ.
ປູອັດຕົວ.
ຢ່າເຮັດ ອຸ້ຍ ຈົງຫ້ອງໄລ ເຈົ້າແນ່ນັ້ນເຂົາເຈົ້າຂາດເຮັດຈັ່ງໃດໝໍນີ້ນະ?
ຂາດເປັນ10 ລ້ານໄດ້ເລີຍ.
ມານັ່ງ.
ເອົາບ່ວງມາໄປສຽບຂອງເຂົາ.
ຫຼືວ່າເອົາໜ້ານີ້ຫວາ?
ບໍ່
ເອົາ
ມັກຮອດດອກ.
ກູມັກຕົວແຖມ
ແຖມ
ກູມັກຕົວແຖມ
ແຖມຫໍ່ເມືອຫວາ? ບໍ່
ເອີ ກູມັກຕົວແຖມ. ມຶງບໍ່ມັກຮອດດອກ ມຶງກໍບໍ່ກິນ.
ຕ້ອງຟັງກ່ອນວ່າລາຄາເທົ່າໃດ ເສຍດາຍເງິນຄັນບໍ່ກິນ.
ຕ້ອງຖາມ
ເຄີຍເປັນຮູບແບບ 3D ເນາະ.
ຢາກສະປາເກັດຕີເດ້ ເຜັດໆ.
ກູຊິກິນສະປາເກັດຕີຜັດຂີ້ເມົາ ເອົາສອງເນາະ ແຕ່ມັນບໍ່ເຜັດ ມັນລ່ຽນ.
ພິຊຊາກໍເອົາຖາດນ້ອຍເອົາ ກໍບໍ່ຍາກປານໃດ ພິຊຊານະ.
ຕົວນີ້ກໍເປັນຕາແຊບ.
ບໍ່ມັກຕົວນີ້.
ມັກທະເລ ซ่າອາຫານແມ່ນ.
ເບຄອນ.
ມີຕົວໃດ? ຕົວນີ້ໜຶ່ງ ຕົວນີ້ໜຶ່ງ. ພິຊຊາແນ່ນອນ. ເອົາອັນນີ້ໜຶ່ງຕິ ເອົານີ້ຊຸດໜຶ່ງ ເອົາຊຸດໜຶ່ງ. ສັ່ງພິຊຊາໃຫ້ແມ່ເຈົ້າໜ້າ.
ອັນນີ້ມັນໜ້າຫຍັງ?
ມີດເດີ
ມີດເດີລູກ. ເອີ
ເດັກໜ້ານີ້ແມ່ນ.
ເອົາອັນນ້ອຍເດີ ຈານເນາະ ເອົາຖາດນ້ອຍ ໃຫ້ຄົນນ້ອຍນີ້ກິນ.
ເອົາຕົວນີ້ຖາດໜຶ່ງ.
ຖາດນີ້ຖາດຫຍັງ? ນ້ອຍກາງໃຫຍ່?
ເອົານ້ອຍ.
ນ້ອຍຫວາ?
ນ້ອຍບໍ່?
ນ້ອຍກໍໄດ້.
ນ້ອຍ.
ເອົາແປ້ງກອບ ເອົາແປ້ງນຸ້ມ? ແປ້ງກອບ ເອົາແປ້ງກອບເດີ.
ຕົວຊີຟູດເອົາແປ້ງກອບ ແປ້ງກອບມີແຕ່ຖາດກາງ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອົາແປ້ງກອບ
ແປ້ງນຸ້ມກໍໄດ້.
ນຸ້ມ ຖາດນ້ອຍ.
ເປັບຊີເອົາ
ເປັບຊີ.
ກິນບັດນີ້ໄປກິນເປັບຊີແລ້ວແນວນີ້ ມັນເປັນແປກ.
ສາມ
ຮະ?
ເປັບຊີສາມ.
ເປັບຊີສາມ.
ເປັບຊີສາມ ໂດຍ ໄດ້.
ບິກຢູ່ໃສ?
ນ້ຳດື່ມໜຶ່ງ.
ນ້ຳດື່ມໜຶ່ງ.
ໄປໃສ່ແລ້ວກໍໝຸ່ນຢູ່ຕີນນີ້.
ອອກຈາກຮ້ານພິຊຊາແລ້ວ ເຮົາກໍຊິເດີນທາງໄປຕໍ່ ໄປ ໄປ.
ໃສ່ທີ່ນັ້ນລົດນະ.
ລູກຄ້າຫຼາຍອີ່ຫຼີ ມີຫຼາຍຢ່າງ.
ບັດມຶງກໍມານີ້ຫວາ? ບັດມຶງກໍມານີ້ຫວາ? ໄປສະຕາດລົດ.
ມີລັອກມີຫຍັງຂອງລາວ ມີ
ມີເບິດແລ້ວເນາະ. ເມຍມັນຫັ້ນບໍ່ຢາກໃຫ້ອັນຮອດ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຄ້າງ ຢາກຄ້າງ 5 ລ້ານ. ບັກຜົວຫັ້ນກະຈັກຊິຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດນີ້ນະ ສາມກໍສາມຊະມັນວ່າ. ເຮົາຊິໄປສີໄຄນີ້ຕິ ໜ້າທົ່ງຂັນຄຳຫຍັງມຶງ. ຄົນລະທາງ ຄືຊິໄປກັນທົ່ງຂັນຄຳ ໃສ່ຕົວທາງເຮົາຊິໄປນີ້ແຫຼະ ມັນມີຕູ້ທະນາຄານນີ້.
ມັນຊິມີບໍ່? ກູຢ້ານບໍ່ມີ ກໍຢ້ານມັນມີແຕ່ຕູ້ທົ່ວໄປ.
ເອີ ກັບເຂົ້າມຶງກໍບອກລາວ ມັນໂອນໃຫ້ມື້ນີ້ນີ້ແຫຼະ. ບາງເທື່ອກໍສີແລງໆ ກໍບອກລາວ.
ຫຍັງ ພົງສະຫວັນບໍ່?
ບໍ່ ການຄ້າ ໂອນເງິນຫວຍໃຫ້ເຂົາ. ສົ່ງບອກລາວຊິໂອນໃຫ້ມື້ນີ້ ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ກາຍມື້ນີ້ດອກ. ເຫັນຕູ້ແລ້ວຄ່ອຍແວ່ນະ.
ຄັນບໍ່ຟ້າວ ບໍ່ຕ້ອງຟ້າວເປຍເອົາດອກເອົາ.
ເອົາອອກທາງໃດນີ້? ບໍ່ ກູບໍ່ໄດ້ເປຍຢູ່ແລ້ວ ເລື່ອງເປຍຫັ້ນ.
ບໍ່ໄດ້ເປຍງ່າຍດອກນັ້ນ.
ຜ່ອນເອົາດອກ ເຂົາຈະໃສ່ດອກຫຼາຍ.
ເພາະວ່າອັນນັ້ນ
500,000 500,000 ບໍ່ຈຳເປັນຫັ້ນ. ໂອ້
ເພາະວ່າໂຕຈຳເປັນທີ່ຈະໃຊ້ເງິນຄືຕົວເອງຈະເຮັດສິນຄ້າກາເຟຊື່ ແຕ່ຊ່ວງນີ້ຫັ້ນເຮັດຫຍັງບໍ່ທັນໄດ້ ຕ້ອງເປັນປີໜ້າ ປີຕໍ່ໄປພຸ້ນນະ. ເພາະວ່າເວົ້າເຖິງສະພາບເສດຖະກິດບ້ານເມືອງ ເຮັດໄປກໍຍາກນະ ເອົາທີ່ມີກ່ອນ ຄວາມໝາຍ.
ຄັນວ່າຢາກຫຼິ້ນແບບຢາກເປຍໄວ ແບບເອົາດອກນ້ອຍໆ ຫາຫຼິ້ນຫວຍຍ່ອຍເອົາ ຫວຍ
ຄັນ
ຫວຍ 200,000 300,000 ເອົາ.
ຄັນເປຍອອກມາແມ່ນແຕ່ຊິເຮັດນັ້ນນະ ຊິເຮັດສິນຄ້າຢ່າງດຽວ ຊິເຮັດກາເຟພຸ້ນ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນແມ່ນດຽວນີ້ ຍັງເປັນປີ ເປັນປີພຸ້ນແຫຼ້ວ.
ເບິ່ງແລ້ວ ຕົວຫວຍມຶງນີ້ ມຶງຊິຫຼິ້ນຫວຍທິດຢູ່ລະ?
ແລ້ວເບິດພຸ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ ມຶງຫັ້ນແຫຼະ ບັດຫວຍມຶງແລ້ວອີກ 2 ເດືອນນີ້ນະ.
2 ເດືອນ ເດືອນ 10 ບໍ່ແມ່ນ 2 ເດືອນ ໄດ້ 3 ເດືອນພໍດີ.
ຕອນນີ້
ເອີ ບັດລາວເບິດ ຄວາມໝາຍຄືຫວຍມຶງແລ້ວເນາະ ແລ້ວກະລາວກະຕັ້ງໃໝ່ ມຶງກະຊິຫຼິ້ນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ກູຫຼິ້ນ 500,000 ແລ້ວເດ້ ຫວຍ 500,000
ຫວຍທິດຫັ້ນເດ້.
ບໍ່ ຫວຍທິດ ຕົວນັ້ນແມ່ນຫວຍອັນຫຍັງເກາະ ຫວຍເດືອນ ຫວຍທຸກວັນຈັນ ບໍ່ແມ່ນ ຫວຍທຸກວັນທີ 10.
ຄັນຫວຍທຸກວັນຈັນກໍສ່ຳຫວຍທິດຫັ້ນຕົວະ.
ແມ່ນ ຕົວນັ້ນແມ່ນຫວຍທິດ ອັນຫວຍທຸກວັນຈັນ.
ສະແດງວ່າຕອນນີ້ໃຫ້ມຶງມີສອງຫວຍຢູ່ຕິນີ້? ສາມຫວຍກັບໂຕອັນ 2 ລ້ານນີ້ແມ່ນບໍ່? ແຕ່ວ່າຫວຍໂຕອີກໂຕໜຶ່ງ ມື້ໜຶ່ງຊິເບິດກໍຍັງສອງຫວຍຄືເກົ່າ. ເປຍເບິດແລ້ວຫວາ?
ໂຕນີ້ບໍ່ເປຍ ໂອ້ ຫາກໍຫຼິ້ນນຳລາວຫົວໃຫຍ່ນີ້ ຫວຍ 2 ລ້ານ.
ບໍ່ແມ່ນ ຫວຍໂຕອື່ນຫັ້ນນະ.
ເປຍ ໂຕຍັງຫວຍ 3 ເດືອນຫັ້ນມັນເປຍແລ້ວ. ເປຍໄດ້ 2 ປີປາຍແລ້ວ ປີທີ 2 ນີ້ນະ.
ເອົາ ບັດຫວຍໂຕຫຼິ້ນອີກໂຕໜຶ່ງວ່າຊິເປຍໄດ້ 10 ລ້ານເດ ເປຍລະ.
ກໍໂຕນີ້ແຫຼະ 500,000.
ຍັງບໍ່ເປຍຕິ?
ບໍ່.
ໂຕ 500,000 ເຂົ້າກັນຫຼິ້ນໂຕນັ້ນຫັ້ນຕົວະ.
ເອີ.
ໂຕທີ່ມັນເປັນຫວຍຫຼຸດຫັ້ນ.
ມັນຊິອອກບໍ່ເຮັດ.
ຕອນນີ້ກັບເມືອນີ້ສະຫຼຸບແລ້ວກໍຕ້ອງໄດ້ອັນນັ້ນ ເບິ່ງສະບູ ແລ້ວກໍວາງລະບົບ ສັ່ງສະບູໃຫ້ມັນພໍເຮັດການຕະຫຼາດ ບໍ່ໃຫ້ມັນຍຶກໆຍັກໆ ແລ້ວກໍເງິນນ້ຳມັນລົດ ແລ້ວກໍລົງ ບັດນີ້ງານເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ເລື່ອງລະບົບງານໃຫ້ມັນໄດ້.
ຊອບ.
ໂລດ ລາວນີ້ກິນແອັດຊັງນີ້ເນາະ.
ໃຊ່ ແອັດຊັງບໍ່ໄດ້ເນາະ ລົດເກັງ.
ກັບມາແວ່ໃສ່ນ້ຳມັນໃຫ້ລາວຄືນຈັກແສນ ແສນໜຶ່ງ.
ລືມວ່າໂຕແນວຈັບມັນມາແຕ່ຫ້ອງຖ່າຍວິດີໂອ.
ມີບ່ອນສາກຢູ່ບໍ່ອີກ? ລູກມີບ່ອນສາກ.
ເບິ່ງກ່ອນເລີຍ.
ໂທຫາກໍໂທບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ. ໂທອີກລູກໄປສັ່ງໂທ.
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີເດ້ ບໍ່ມີ.
ມີວ່າອີກບ່ອນສາກ.
ບໍ່ມີ ມັນບໍ່ມີເປັນຫູ USB ລຸ້ນເກົ່າຕິ ຄັນລຸ້ນໃໝ່ມັນຊິມີ ກໍມີແຕ່ຕົວກອກຢານີ້ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ມີໄອ້ຕົວເຮົາ ແບບວ່າຕົວຕໍ່ພ່ວງ.
ສາກແຕ່ບໍ່ກັນໂດນ ກໍບໍ່ເບິ່ງວ່າມັນເຂົ້າຫຼືບໍ່ເຂົ້າ ລະເມື່ອຍ ຊິໂທຫາໂທບໍ່ໄດ້.
ຊື້ໂທລະສັບໂຕລ້ານປາຍມາໃຊ້ ຂອງວີໂວ ຂອງອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ໂຕໂອບໂປ ວີໂວ ລ້ານປາຍນະ.
ໂອເຄ ໂອບໂປກໍໜ້າຮັກຢູ່ ເສຍດາຍ
ລ້ານສອງ ລ້ານສາມ ຈຳເປັນຫັ້ນແຫຼະ ໂທລະສັບ
ຢາກດາວແລ້ວ
ໜ້າເສື່ອມເບິດ. ໂອ້ຍ ນວນດາວຫັ້ນນະ ກະເສຍ ບໍ່ ນວນດາວກໍເສຍໃຫ້ເຂົາ 2 ເດືອນຊື່ໆ. ຕົວຢ່າງວ່າມຶງດາວ ສົມມຸດມຶງດາວໂອບໂປເດືອນໜຶ່ງ ອັນຫຍັງກໍ ອັນໜ່ວຍໜຶ່ງລ້ານຫ້າ ລ້ານຫົກເນາະ ມັນກໍຈ່າຍເດືອນໜຶ່ງ 160,000 170,000.
ດາວໃຫ້ອີມັນເອົາລູກກູຫັ້ນແຫຼະ ອີນັ້ນກໍເອົາແອັບໂປ້ໜ່ວຍໜຶ່ງລ້ານສາມ.
ຫັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ມັນກໍເສຍໃຫ້ເຂົາຟຣີ 2 ເດືອນ ເສຍ 200,000 ປາຍຊື່.
ຊິເອົາຂອງທອບເລີຍ.
ຕອນກັບມາຊິແວ່ຖາມມັນປືນຍິງບັກໂຄດຢູ່ນີ້.
ແວ່ໂລດແຫຼະ ມັນຢູ່ຟາກດຽວກັນລະ.
ແວ່ເລີຍນີ້ບໍ່?
ເອີ.
ສຸພະໄຊ.
ເລີຍພົງສະຫວັນໄປ ເລີຍພົງສະຫວັນ.
ປືນຍິງແລ້ວກໍກ່ອງເງິນເດີ.
ເດສຸປະສາ.
ມັນຄືລາວເຟີນີເຈີ.
ໄປ
ວຽງໜຶ່ງ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ລາວເຟີນີເຈີ ຮ້ານຄອມ MK.
ໂອ້ MK ມັນຢູ່ພີ້ເນາະ.
ມັນຢູ່ແຕ່ດົນຢູ່ໃສວະ?
ອ້າວ
ຈະຍ້າຍບໍ່?
ໄປອີກ.
ມັນເຄື່ອງຄອມ.
ມີທີ່ບໍ່?
ສຸປະໄຊ ເອີ ຮ້ານເຄື່ອງຄອມ. ຈອດລຸ່ມໄວ້ໄດ້ເດ້ ຈອດນີ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ເດ້.
ຕຳຫຼວດມາລັອກຫວາ?
ຕຳຫຼວດມາເຮັດລົດ. ເອົາ ນັ່ງລົດຖ້າ ເຂົ້າໄປຖາມລາຄາເຄື່ອງ.
ໄປຖາມເຄື່ອງກ່ອນ.
ຖ່າຍຮູບເອົາແມ່ນເຂົາບໍ່ລືມ.
ສະບາຍດີທຸກທ່ານ ຂ້າພະເຈົ້າໂຕໄຊພິຊາ ເພັດມຸກລາວ. ຕອນນີ້ເຮົາມາຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ມາເອົາລົດ ແລ້ວກະມາລ້າງລົດ ເພື່ອທຳຄວາມສະອາດລົດ ປ່ຽນຢາງລົດ. ມື້ອື່ນເຊົ້ານີ້ກັບລົງໃຕ້ຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າ. ກັບລົງໃຕ້ຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າ ເພິ່ນເລີຍວ່າຕ້ອງອະນາໄມ ຕ້ອງເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວເບິດ. ບໍ່ເປີດ ຕາມັນຫຼຸດອອກມາ. ທຳຄວາມສະອາດລ້າງ. ເສີມຫຼໍ່ໃຫ້ລົດກ່ອນ. ເສີມຫຼໍ່ເສີມສວຍໃຫ້ມັນ. 700,000 ປາຍບໍ່ໂຕນີ້?
ໂດຍ.
700,000 ກວ່າກີບແມ່ນຕິ?
ແມ່ນ.
ໂຕນີ້ເນາະ.
ຄືວ່າຕອນນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຫັ້ນ ພໍເຮົາສັ່ງມາໃຫ້ເຂົາເຈົ້າກໍດົນແລ້ວ ແຕ່ຕອນນີ້ດຽວຖາມລາຄາໃໝ່ໃຫ້ກໍໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮົາຈະເອົາເບີໂທໃຫ້ແລ້ວ ຊິເອົາເບີໂທອ້າຍມ້ຽນແລ້ວຊິຖາມບໍລິສັດໂທລາວ ເພາະວ່າເອົາຂອງໂທລາວເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມາປ່ຽນນ້ຳມັນເຄື່ອງເສີມຫຼໍ່.
One, two, three, come on!